สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะวันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะในดงช้างจ้ะช้างวันนี้บ้านคนมือบอนเปิดตัวช้างมาอีกแล้วเนาะใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยจ้ะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะค่าจัดส่งของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแบบเหมาเหมาเลยจ้ะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทนะจ๊ะถ้าโอนก็60 บาทจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะมาเรามาเจอกับช้างชนิดที่หนึ่งกันเลยจ้า
ช้างนิ้ว
นี่จะเป็นช้างนิ้วนะจ๊ะแต่นิ้วยังไงไม่รู้บาสคนมือบอนจัดนิ้วมาแบบนี้เลยจ้ะนี่จะเป็นชมพู
บานเย็น
บานเย็นนะจ๊ะนี่ดูต้นนะจ๊ะ ต้นละ20 บาทเท่านั้นนะจ๊ะต้นละ20 บาทเท่านั้นจ้ะขั้นต่ำขอเป็น5ต้นขึ้นไปเนาะขอเป็น5ต้นขึ้นไปจ้ะ ต้น2ต้น ไม่คุ้มกับค่ากล่องนะจ๊ะขอเป็น5ต้นขึ้นไปจ้ะ
ชมพูบานเย็น
20 บาทเท่านั้นจ้ะชมพูบานเย็นเดี๋ยวบาสจะขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะว่าเขาสวยแบบไหนจ้ะ อันนี้จะเป็นช้างพลายนะจ๊ะช้างพลายจ้ะเป็นช้างนิ้วนะจ๊ะนี่ช้างพลายจ้ะ ใหญ่ๆเลยจ้ะไปใส่ตะกร้าแขวนกันได้เลยเนาะ20 บาทเท่านั้นนะจ๊ะช้างพลายจ้ะ ตัวนี้จะเป็นช้างแดงนะจ๊ะช้างแดง นี่นะจ๊ะดูต้นเนาะ นี่ดูต้นนะจ๊ะช้างแดงจ้ะ20 บาทเท่านั้นจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะรากเดินดีนะจ๊ะ20 บาทจ้ะขอขั้นต่ำ5ต้นขึ้นไปนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น ชมพูม่วงนะจ๊ะชมพูม่วงจ้ะนี่ชมพูม่วงเดี๋ยวบาสเขาจะขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะนี่20 บาทเท่านั้นจ้ะชมพูม่วงนะจ๊ะเป็นไม้นิ้วจ้ะ ต้นแข็งแรงรากเดินดีมากเลยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นช้างกระนะจ๊ะนี่ช้างกระจ้ะไม้นิ้วนะจ๊ะ20 บาทเท่านั้นนะจ๊ะช้างกระจ้ะรากเดินดีไม่ต้องกลัวจ้ะ ห่อด้วยกาบมะพร้าวนะจ๊ะจะชุ่มชื่นมากเลยเนาะไปถึงลูกค้านี่โอ้ยสดชื่นจ้ะ ช้างกระไปใส่กระถางเปลี่ยนกันได้เลยเนาะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวจ้ะนี่อันนี้หนึ่งตัวเป็นไฮไลท์เลยจ้ะ
ตัวหายาก
ตัวหายากนานๆได้เอาออกมาทีนึงแต่ตัวนี้แม่คนบอนขอต้นละ25 บาทนะจ๊ะ 25 บาทจ้ะช้างอะไรเอ่ย ช้างการ์ตูนจ้ะช้างการ์ตูนเป็นไม้ที่หายากแล้วทำยากมากเลยนะจ๊ะช้างการ์ตูนจ้ะ25 บาทจ้ะมีแค่ตัวเดียวเนาะที่จะเป็น25 บาทจ้ะนอกจากนั้นจะเป็น20 บาทจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะแข็งแรงใบยังหนานี่ไม้นิ้วนะจ๊ะ25 บาทเท่านั้นช้างการ์ตูนนะจ๊ะตัวนี้มีแค่ตัวเดียวที่ขอ25 บาทจ้ะเพราะทำยากเนาะ แล้วเนี่ยเราก็ยังมีช้าง นี่อันนี้พี่ช้างเนาะอันนู้นน้องช้างจ้ะนี่
มาดูหน่อย
หยิบต้นมาดูหน่อยนี่ แข็งแรงใบยังหนาจ้ะนี่อันนี้จะเป็นช้างส้มนะจ๊ะจะมีช้างชมพู
ลายช้างพาย
เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวไล่มาตั้งแต่แรกเลยจ้ะว่ามีช้างอะไรมั่งเนาะอันนี้จะเป็นช้างพายนะจ๊ะ
มาทั้งคู่เลยทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย
ช้างพลายจ้ะนี่จ้ะ มันจะเป็นไม้ชุดเดียวกันเนาะ เกิดปีเดียวกันพศเดียวกันแต่ต้นเขาอาจจะมีเล็กมั่งใหญ่มั่งเราจะคละกันให้ไปเนาะช้างพลายจ้ะนี่ต้นใหญ่ๆสวยๆใบหนาๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ต้นละ100 บาทนะจ๊ะถ้าซื้อไม่ครบ7ต้นถ้าซื้อครบ7ต้นแล้วจะอยู่ที่90 บาทเท่านั้นนะจ๊ะช้างพลายจ้ะ เรามาตัวนี้จะเป็นช้างบลูนะจ๊ะช้างบลูนี่หยิบมาคู่กัน2ต้นอย่างนี้จ้ะเราจะถ่ายให้ดูเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะบลูนะจ๊ะนี่ ต้นละ100 บาทนะจ๊ะถ้าครบเซต7ต้นจะอยู่ที่90 บาทเท่านั้นนะจ๊ะช้างบลูนะจ๊ะคละได้นะจ๊ะให้ครบ7ต้นบางทีลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบช้างตัวนู้นตัวนี้ไม่เอาแต่เอาต้นที่ชอบรวมกันไปให้ได้7ต้นนะจ๊ะ จะอยู่ที่ราคา90 บาทเนาะต่อ1ต้นจ้ะอันนี้จะเป็นช้างส้มนะจ๊ะช้างส้ม เราจะหยิบเล็กหยิบใหญ่มาให้ดูเนาะเล็กแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะนี่ การ ใหญ่การเล็กนี่คืออยู่ที่การเขาหากินเนาะหากินเก่งหากินเก่งก็จะใหญ่หน่อยเนาะหากินไม่เก่งก็จะเล็กนิดนึงเราจะคะกันไปนะจ๊ะอันนี้คือช้างส้มนะจ๊ะช้างส้ม ครบ7ต้นจะอยู่ที่แค่90 บาทเท่านั้นเนาะถ้าไม่ครบ7ต้นก็จะอยู่ที่100 บาทจ้ะ นี่ช้างแดงจ้ะ นี่ช้างแดงช้างแดงชุดนี้ใหญ่มากเลยจ้ะบ้านเขาคัดชุดใหญ่มาให้เลยเนาะช้างแดงจ้ะนี่ต้นใหญ่ๆสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าไม่ครบ7ต้นจ้ะถ้าครบ7ต้นก็จะอยู่ที่90 บาทจ้ะช้างกระจ้ะช้างกระนี่ตัวนี้ขายดีมากจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะช้างกระจ้ะจะมีเล็กมีใหญ่จ้ะ จะอยู่ที่การเขาขยันทำมาหากินเนาะนี่อย่างนี้เลยจ้ะช้างกระนะจ๊ะ สวยๆใหญ่ๆเลยจ้ะ เอาแล้วก็มาอันนี้จะเป็น ชมพูจ้ะชมพู ชมพูชมพูจ้ะนี่ เดี๋ยวบ้าเขาจะขึ้นรูปดอกให้ดูเนาะแหมรักกันจังเลยเนาะราก พันกันจ้ะนี่จะเป็นช้างชมพูนะจ๊ะเฮ้ยหยิบสองต้นมาเลยอุ้ยตายแล้วแอบก่อนเนาะช้างชมพูนะจ๊ะในราคาเดียวกันจ้ะ ซื้อเป็นเซ็ตเนาะ7ต้นจะอยู่ที่90 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเผือกจ้ะเผือก เผือกจะมี เผือกชุดนี้จะสวยมากเลยจ้ะสวยจริงๆเนาะช้างเผือกกับอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะใบหนาๆข้อทีๆอย่างนี้เลยจ้ะช้างเผือกนะจ๊ะจะอยู่ที่100 บาทจ้ะถ้าไม่ครบเซ็ตไม่ครบ7ต้นเนาะบาทเขาจัดเป็นเซ็ตจ้ะเซ็ตละ7ต้นจะอยู่ที่90 บาทเนาะถ้าไม่ครบก็จะอยู่ที่100 บาทเท่านั้นจ้ะ
ช้างเข็มแฝดฟอร์มกร
ตามมาทางนี้เลยจ้ะจะพาไปดูไฮไลท์ ของคลิปนี้เนาะ
ลูกค้าเขาสั่งมาก็เลยเอามาเผื่อ
โอ้โห ลูกค้าสั่งจ้ะเลยเอามาเผื่อกับ FC คนไหนที่ชื่นชอบนะจ๊ะ มาดูเลยจ้ะ แล้วจะว้าวเนาะแล้วจะว้าวจ้ะ มาเลยมาเลยบ้านคนมือบอนโอ้ยนี่
อาจจะเลข
บานไอยเลศสวยมากเลยนะจ๊ะ
มาแล้วเนี่ย
นี่เลยโอ้โห โอ้โหมะหึมาจ้ะมะหึมา จ้ะนี่ อันนี้คือเข็มแสดฟอร์มกอจ้ะกอไม่รู้จะกอยังไงเนาะ
ก่อน10 ปีอ่ะ
กอนี้จะอยู่ประมาณ10 ปีนะจ๊ะนี่ รวมนับต้นแล้วไม่ต้องนับจ้ะนับไม่ถ้วนจ้ะ30-40 ต้นนะ นี่
หมุนเลยหมุนหน่อย
นี่หมุนเลยจ้ะหมุนเลยสวยๆใบสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะฟอร์มสวยๆเนาะเข็มแสดจ้ะ อยู่ที่ราคา
1,500 บาท
1,500 บาทเท่านั้นจ้ะโอ้โหตายแล้ว10 ปีนะจ๊ะกอนี้ 1,500 บาทเท่านั้นจ้ะ
ขอดูกออื่นบ้าง
เลี้ยงมา10 ปีเลยจ้ะโอ้โหจะยกขึ้นแขวนไหวไหมเนาะใหญ่โตอย่างเงี้ยเลยจ้ะถ้าใครชอบฟอร์มกอต้องอันนี้อะไรจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
มีไฟบ้าง
นี่ ใหญ่ไม่แพ้กันเลยจ้ะใหญ่ไม่แพ้กันจ้ะนี่เลี้ยงมาพร้อมกันเก็บเอาไว้เนาะเก็บเอาไว้ แต่มีลูกค้าสั่งเข้ามาบ้าคนมือบอนก็ขอจัดให้นิดนึงเนาะเข็มแสดจ้ะ 1,500 บาทเท่านั้นจ้ะโอ้โหตายแล้วถ้าใครชอบฟอร์มกอต้องอันนี้เลยจ้ะถ้าออกดอกนี่สวยมากเลยนะจ๊ะ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะมีอยู่แค่ บ้านเอาออกมาแค่4กอเนาะเข็มแสดนะจ๊ะ ใครสนใจสั่งได้เนาะมีแค่4กอเท่านั้นนะจ๊ะในราคา 1,500 บาทจ้ะ นี่เราจะปิดคลิปกันตรง สวยๆ สวยจริงๆจ้ะจ้ะคลิปนี้ถ้าใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยเนาะช้างของเราสวยๆทั้งนั้นจ้ะมีตั้งแต่ช้างนิ้วถึงช้างใหญ่เลยนะจ๊ะใครสนใจก็สั่งได้จ้ะช้างนิ้วเราขอขั้นต่ำเนาะขอขั้นต่ำ5ต้นขึ้นไปนะจ๊ะถ้าสั่ง2ต้น3ต้นเนี่ยเราไม่คุ้มกับค่ากล่องเนาะจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนก็ฝากเหมือนเดิมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า